อ่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะ อยู่กับผมช่องอ๊อดดั้มซิ่งครับ สวัสดีไปยังพี่น้องแฟนเพจทุกท่านด้วยนะ นี่อยู่กับเจ้าโคมัสสุเรานะ ทีมงานตาเด่นเราครับ นี่ขับโดยป๋าเด่นนะหลัง control โดยป๋าเด่นขับเองนะวันนี้นะ นี่ จะเอาหลุดหรือเปล่าครับตอ สามสี่คนโอบมาเนี่ย ไม่เห็นต้นใหญ่มัน รับงานหรือต่อครับเปิดฤดูกาลนะ น้องโคมัสสุ น้องใหม่ครับ พี ซี ร้อยนะ ป๋าเด่นวางเครื่องร้อยสามห้าไปแล้วนะเกาะโบครับ วางปั๊ม เค สาม วี เลยนะจัดปั๊มลูกใหม่เลยนะ เทียบเท่าร้อยยี่นะครับ หน้าแท็กหน้าแท็กนี่เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับ ถือว่าสวยเลยหน้าแท็กใหญ่เลย หกจีศูนย์จุดหกครับ เออ ใส่เทเลอร์นี่จะใส่ได้ไหมเนี่ย เออ เดี๋ยวมาติดตามชมงานขุดตอกันนะ เป็นงานแรกนะ เคยเห็นตอยูคานะงัดตอยูคาเนี่ยมาดูงานนี้ครับ นี่ เทียบเท่ากับแม็คโครนะดูนะ จะเอาออกไหมเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะ มาแล้ว โอ้ ตาเอาฟืน เออ ยับแล้วว่ะนี่ เหลืออยู่มุมเดียวนี่แหละ <coughs> ตัดก่อนวะ ใจเย็นตัดก่อนวะพักรถก่อนลุง เนี่ยมันดูดอยู่นี่เลยนี่ เดินรอบแล้วนะป๋าเด่นรอบต่อแล้วนะ ไม่ยอมนะงานนี้นะ นี่ ป๋าเด่นบอกถอยไม่ได้แล้วครับ
ไม่ต้องเลยเชื่อในเรื่องรอให้นะ
เราติดตามชมจนจนหลุดนะเอาให้เสร็จงานนะครับนะ ทีมงานเรา เอ้ สู้นะ ป๋าเด่น โอ้ตูดกระดกเลยเนาะ โอ้ โอ้เหยียบจะแน่นเลยนะ ไอ้เอา เอา เอา เอาโอ้โห สุดจัด สุดจัดเอองัด ไอ้ เอาจะหลุดหลุดหรือเปล่าเอา เอา นี่ สำหรับตอรถก็เกือบเท่าตัวแม็คโครนะ ป๋าเด่นแกจะใช้วิชาขึ้นครับ โอ้ โอ้ โอ้ขยับแล้วนะ เออ ปั๊มนี่หอนงอกๆเลย สไตล์ครับสไตล์ เค สาม บี นะหอนนะ นี่ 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 มีลากแก้วหรือเปล่าเนาะ เออ อ้าวตายายขึ้นเออตายายเอ้ย เอาไว้ทำไมหนู เอออ้าว เหมือนมีลากแก้วนะ <laughs> ใช่จะมีลากแก้ววะ เออ เอา เออ หนู เอา เออ ขยุดถ้าถ้ามันขยับอย่างนี้แล้วไม่นานหรอกนี่ จะหมดแล้วแหละเหลือไม่เยอะ นี่มาทางนี้นี่ เออ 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 ทำลูกลื่นมาใหม่นะ มันอยู่อยู่แน่นริมนี้แล้วนี่ ริมนี้หลุดแล้วเลยนี่ อ้าว หลุดไม่หลุดอ้าว อ้าว เออ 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 เอาครับ ห้ามพลาดเลยครับช็อตนี้เอา เอา เอา เอาถึงขนาดตอขนาดรถครับ นี่ ถึงตัวเล็กใจใหญ่นะ ไม่ งัดเออ เออ ทีมงานคุณภาพครับ ทีมงานจัดเด่นนะ เรียกใช้บริการได้ครับ นี่ เออ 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 หมดแล้วนะรอบข้างนี่นะ ไม่มีรากแล้วนะ โอ้ ไอ้ ก็จะขึ้นแล้วนะ เออ เออ เออ
เมื่อเวียไปตีอย่างนี้ฮะบอก
เอา
แต่ยังทราบเมียนพี่แก้วนึง
เอาขึ้นแล้วหงายแล้วเอา เอา
อ่ารุ่นรุ่นรุ่น
เออ เออ ว่าดูขนาดตอนะ ป๋าเด่นบอกว่าต่างกันกับตอยุคานะ เอา เอาเลยเออ
เออคือพลังเฮ้ยเออเอ้า
อ่าดูเทคนิค อืม มา ไปก่อน เอาพิจารณาใหม่ดีๆมา โอ้ ลดมา เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ นี่ ลุ้นไปด้วยกันครับ จะขึ้นหรือไม่ขึ้น โอ้ โอ้ ไอ โอ้ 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 ลองงัด เฮ้ย ลอง อ่า
เออมัดเฮ้ยมัดเฮ้ย ทำมาราดเลย
หมดแล้ว อ่าขยับแบบนี้แล้วตา นี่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  นี่นี่มันแตะตรงนี้ลุง ไอ้เลื่อยดำตรงเดียวนี่แหละนี่ นี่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  โอ้ เออ เออขึ้นแล้วลองงัดกลับมาทางนี้ไหมหนอ ลองงัดกลับมาทางนี้ดูเว้ยเอ้าเออ นี่ ดูขนาดตอกับขนาดรถ เออ เออ โอ้ เออ ขยับเยอะแล้วนะ เอาครับนาทีเออเออ โอ้ เออ เออ ดูครับลุกเรียบร้อยนะ นี่เรียบร้อยครับ คลิปนี้จะยาวๆหน่อยนะ นี่โอ้ยมันอยู่ตรงนี้ ลากนี่ นี่ครับ เรียบร้อยเลยนะ สุดยอดนะ โคมัสสุเราไม่ธรรมดาครับ เออ เอ้ เรียบร้อยเลยนะ เอ เอาครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะ รอติดตามชมคลิปต่อจากคลิปนี้นะมีคลิปต่อนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ